สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa วันนี้เราจะมาทำไอศครีมมะม่วงกัน ส่วนประกอบสำคัญก็คือมะม่วงเนาะ แล้วก็คือเนยเทียมเนาะ อันนี้เนยเทียม แล้วก็นมข้นหวาน อ่า อ่า เราจะมาเนี่ยไอศครีมมะม่วง วันนี้เราจะมาใช้เนยเทียมกัน แล้วก็ไอศครีมมะม่วงนะเจ้า สิ่งสำต่อไปขั้นตอนต่อไปเรามาปอกมะม่วงแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แช่ในตู้เย็นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วเรามาพอขั้นตอนต่อไปนะเจ้า อ่า เราเนี่ยตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วเนาะ เนี่ยขนาดประมาณแค่นี้แล้วเราก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ให้มันแข็งตัว แล้วเรามาพอขั้นตอนต่อไปนะเจ้า อ่า เมื่อเราเอามะม่วงไปแช่แข็งได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วเนาะ เราก็มาตักใส่เพื่อ อ่า เมื่อเราเอามะม่วงออกจากจอกช่องแช่แข็งแล้ว เราก็จะเอามะม่วงเนี่ยมาปั่นนะแช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มาปั่นอ่า ใส่หมดเลย เพราะว่าเราเนี่ยบ่นักเนาะเราก็จะใส่นมครีมเทียมลงไปเนาะ คาร์เนชั่น เราจิ้มพอตัวนะเจ้าว่าบะม่วงเราเนี่ยหวานมากหวานน้อย หรือว่าบ่หวานส้มอย่างใด ถ้าบ่หวานเราก็สามารถเติมนมข้นลงไปได้เนาะ โอเคใส่พักประมาณสักสองช้อนแล้วเราก็จะเอามะม่วงเนี่ยไปปั่นเอามะม่วงเนี่ยไปปั่น โอเค เราก็จะมาพอกันเนาะว่า ปั่นแล้วหน้าตาของม่วงที่ปั่นแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอเอาปั่นเสร็จก่อนนะคะ ใส่เครื่องปั่นก่อนนะ เราก็มาพอขั้นตอนต่อไปนะเจ้า อ้าว มาปั่นแล้วมันจะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเราก็เท ใส่กระปุกหรือว่ากระป๋องอย่างก็ได้ที่เราต้องการใส่ใน ที่เราต้องเอาใส่ต้องการที่จะใส่ในช่องแช่แข็งเนาะเจ้าเนาะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยสักหน่อยนึง ให้หน้ามันเสมอกัน อ่า นี่เราก็จะได้ไอศกรีมมะม่วง เอาไว้กินนะเจ้า แล้วเราก็ใส่ในช่องฟรีซได้เลย แล้วเรามาพอ ในตอนที่มันแข็งแล้ว ตอนนี้เราขอเอาใส่ในช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะ โอเค เราก็จะมาใส่ในช่องฟรีซไว้ ไว้ข้ามคืนเลยเนาะ ใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ แล้ววันพรุ่งเราก็มาพอกันว่า แข็งแล้วจะเป็นอย่างไร โอเค เจอกัน ในต่อไปวันพรุ่งนี้ พอว่ามันจะแข็งแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างไร อ้าว เรามาพอกันเนาะ ไอติมมะม่วงที่เอาไว้ใส่ช่องฟรีซออกมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนาะ กินได้เลย เราก็จะมาขูด พอดีบ่มีช้อนตักไอติมเนาะ ใช้วิธีขูดแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย อืม แบบเนี้ย ตักแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ถ้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยกินเองได้ที่บ้าน ช่วงนี้มะม่วงสุกกำลังนักเนาะ บ่ฮู้จะแย่อย่างอากาศร้อนๆ เราก็สามารถดัดแปลงมาเป็นไอติมได้นะคะ อร่อย รสชาติอร่อย แล้วบ่ต้องใส่กะทิตัว เพราะบางทีถ้าเรากินกะทิเยอะๆแล้วมันก็ จะย่างให้เฮาเลี่ยนเนาะ โอเคเนี่ยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวเจไม่จำเจ by sopa ตัวนะเจ้า หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ น่ากินน่าทานขนาด เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะเจ้า สวัสดีค่ะ